สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟัง นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า She Will เป็นเรื่องราวของเวโรนิก้า ดาราสาววัยชรา ที่เดินทางไปพักผ่อนที่ชนบทของสกอตแลนด์กับพยาบาลของเธอ เพื่อจะพักฟื้นจากการผ่าตัด แต่ว่าระหว่างนั้นเรื่องราวที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นกับพวกเธอ และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด เรื่องราวเริ่มต้นมาที่เวโรนิก้า นักแสดงหญิงสูงวัยที่โด่งดังตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี หลังจากที่ป่วยจนต้องผ่าตัดหน้าอกออกทั้งสองข้าง เธอเลยตัดสินใจนั่งรถไฟจากลอนดอน ประเทศอังกฤษ เพื่อจะมุ่งหน้าขึ้นเหนือสู่รีสอร์ทที่อยู่ห่างไกลในสกอตแลนด์ เพื่อจะพักฟื้นร่างกายและก็จิตใจ ที่มีปมบางอย่างในอดีตคอยหลอกหลอนอยู่ เธอก็เลยจ้างเดซี่พยาบาลส่วนตัวน่ะไปด้วย แต่ดูเหมือนว่าเดซี่จะถูกใช้งานมากับคนใช้มากกว่า และการที่เวโรนิก้าเป็นคนค่อนข้างหยาบคายฉุนเฉียวง่ายทำให้ช่วงแรกเดซี่น่ะรู้สึกไม่ค่อยชอบใจนัก เมื่อทั้งสองคนไปถึงรีสอร์ทที่จองเอาไว้ เวโรนิก้าเนี่ยก็ต้องผิดหวังอย่างมาก เพราะว่าเธอต้องการความเป็นส่วนตัวและก็เงียบสงบ แต่ว่ากลับมีแขกมากมายนั้นมาพักผ่อนอยู่ แถมเมื่อเห็นเธอเป็นดาราดังน่ะต่างก็เข้ามารุมล้อมเพื่อจะพูดคุยและก็ขอถ่ายรูป เวโรนิก้าเนี่ยก็เลยสั่งให้เดซี่โทรเรียกรถเพื่อจะไปพักที่อื่น ซึ่งเวโรนิก้าเนี่ยก็ยังได้เห็นหนังสือที่วางอยู่หน้าปก ได้ผ่านหัวข่าวที่เธอน่ะผ่าตัดเต้านม แล้วก็ขุดคุ้ยอดีตของเธอกับเอริกผู้ปลุกปั้นจากหนังสือแรกจนโด่งดัง ซึ่งเขากำลังสร้างหนังเรื่องนั้นซ้ำอีกครั้งหนึ่ง โดยระหว่างนี้เนี่ยกำลังคัดเลือกเด็กผู้หญิงเพื่อจะไปแสดง และเวโรนิก้าเนี่ยก็ยังได้เห็นกลุ่มคนเหล่านั้นทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างกับแท่งเรืองแสงที่คล้ายกับพีระมิด ทางฝั่งของเดซี่เนี่ยก็ได้ไปโทรศัพท์เพื่อจะเรียกรถ แต่ก็พบว่าที่นั่นน่ะไม่มีสัญญาเลย ก็เลยกลับไปบอกเวโรนิก้า ขณะที่เวโรนิก้าเนี่ยกำลังคิดว่าต้องทนอยู่กับคนเหล่านี้ เจ้าหน้าที่รีสอร์ทเนี่ยก็ได้มาบอกกับเธอว่าสามารถไปพักผ่อนที่กระท่อมที่อยู่ไม่ไกลจากที่นี่ได้ เมื่อฝนหยุดตกเวโรนิก้าเนี่ยก็เลยรีบไปทันที ขณะที่พากันเดินไปที่กระท่อม เดซี่เนี่ยก็ได้เจอกับหินที่สลักตัวเลข หนึ่งเจ็ดสองสอง ตั้งอยู่ เธอเนี่ยก็เลยถามคนดูแลรีสอร์ทว่าคืออะไร คนดูแลรีสอร์ทเนี่ยก็เลยบอกว่าที่บริเวณนี้เคยเป็นสถานที่ล่าแม่มด ซึ่งก็มีผู้หญิงราว สามพัน คน ที่ถูกพิจารณาคดีและก็เผาที่นั่น เมื่อไปถึงที่กระท่อมที่เวโรนิก้าเนี่ยเข้าไปแช่อ่างก็ได้มีหยดน้ำสีดำออกมา และก็แพร่ไปทั่วอ่างทำให้เวโรนิก้าเนี่ยเริ่มเห็นภาพในอดีตที่เธอถูกทำร้ายตอนเข้าวงการบันเทิงใหม่ๆ ซึ่งความทรงจำนั้นก็ทำให้เธอน่ะถึงกับกรีดร้องออกมา จนเดซี่น่ะต้องเข้ามาดูและก็พาเธอออกไป ในคืนนั้นเวโรนิก้าเนี่ยก็ฝันถึงเหตุการณ์การล่าแม่มด แล้วเธอเนี่ยก็ลุกขึ้น พร้อมกับเดินไปเหมือนกับคนละเมอ และก็ไปอยู่ที่ตรงหน้าต่าง และในฝันก็ยังเห็นว่าตัวของเธอน่ะมีโคลนสีดำจากเถ้าถ่านไหลมาที่เท้า และก็ยังมีการจุดกองไฟเผาแม่มด ซึ่งตัวของเธอเนี่ยก็ถูกเผาไปด้วย เช้าวันต่อมาที่เดซี่นอนอยู่บนโซฟา ก็ต้องรู้สึกตกใจปนแปลกใจ เมื่อเธอตื่นขึ้นมาแล้วก็ต้องเหยียบโคลนสีดำที่มันน่ะเลอะเต็มไปหมด โดยที่มีร่องรอยมาจากประตูบ้าน เธอก็เลยรีบทำความสะอาด และก็เล่าให้กับเวโรนิก้าฟัง เมื่อเวโรนิก้าฟังแล้วเธอเนี่ยก็พบว่ามีโคลนสีดำติดอยู่บนหน้าต่าง ก็เริ่มสงสัยว่าเหตุการณ์เมื่อคืนน่ะมันเป็นเรื่องจริงหรือความฝันกันแน่ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็เลยพากันไปรวมกับกลุ่มคนอื่น เพื่อจะวาดรูป เวโรนิก้าเนี่ยก็รู้สึกประทับใจกับความเงียบสงบท่ามกลางป่าไม้ และก็ธรรมชาติเป็นอย่างมาก และเมื่อไปถึงคนสอนวาดรูปเนี่ยก็เล่าว่าเมื่อหนึ่งศตวรรษก่อน สถานที่แถวนั้นน่ะก็เต็มไปด้วยอุตสาหกรรม โรงงาน นอกจากนี้สมัยก่อนก็ยังเป็นสถานที่บำบัดรักษา ที่ได้รับความนิยมในหมู่ผู้หญิง เนื่องจากพื้นที่แห่งนี้น่ะมีขี้เถ้าของมนุษย์ที่เคยเกิดจากการล่าแม่มดอยู่ ซึ่งก็เชื่อว่าสามารถช่วยรักษาอาการต่างๆได้ และก็ในขณะที่เวโรนิก้าเนี่ยกำลังจะลงมือวาดรูป เธอก็หันไปเห็นแม่มดที่ร่างเต็มไปด้วยโคลนสีดำถูกทรมานมาติดกับต้นไม้ หลังจากนั้นก็ดูเหมือนว่าสติของเธอน่ะจะหลุดลอยไปเพราะว่านำโคลนมาป้ายเต็มกระดาษวาดรูปพร้อมกับเขียนตัวอักษรบางอย่างลงไปทางฝั่งของเดซี่เนี่ยก็กลับไปที่กระท่อมเพื่อจะเอาแว่นตาให้กับเวโรนิก้าใส่และเธอก็ได้เจอกับโอเว่นที่มาเอาฟืนหลังจากที่พูดคุยแนะนำตัวกันเสร็จโอเว่นเนี่ยก็บอกว่าว่างๆก็ให้เธอน่ะไปผับในหมู่บ้านเพื่อจะได้พูดคุยเรื่องราวกับสถานที่แห่งนี้ให้มากขึ้นเมื่อเดซี่กลับไปหาเวโรนิก้าก็พบว่าการเรียนวาดรูปน่ะเลิกพอดีเวโรนิก้าเนี่ยก็เลยบอกกับเธอว่าจะขอเดินชมนกชมไม้ตามลำพังหน่อยขณะที่กำลังเดินชมธรรมชาติอยู่จู่ๆเวโรนิก้าเนี่ยก็เห็นภาพตัวเองตอนยังเด็กในสภาพที่ถูกทำร้ายเธอก็เลยเดินตามไปเรื่อยๆและก็พบว่าร่างตอนเด็กเนี่ยกำลังนอนอยู่บนพื้นหญ้าทำให้เธอถึงกับทรุดตัวนั่งร้องไห้เพราะคิดถึงเหตุการณ์ที่ถูกย่ำยีในอดีตจากใครบางคนเดซี่ก็ตามมาเจอพอดีก็เลยช่วยพยุงเธอเนี่ยกลับไปที่บ้านในคืนนั้นขณะที่เวโรนิก้านั้นหลับสนิทเธอเนี่ยก็ได้ฝันถึงพิธีเผาแม่มดอีกครั้งหนึ่งแล้วร่างกายของเธอเนี่ยก็ค่อยๆลอยขึ้นก่อนจะไปอยู่ที่หน้าบ้านหลังจากนั้นเนี่ยก็เดินเท้าเข้าไปในป่าเพื่อจะให้สิ่งที่เหนือธรรมชาติพาวิญญาณของเธอเนี่ยไปที่ลอนดอนเวโรนิก้าได้ไปที่ห้องส่งที่กำลังถ่ายทำทอล์กโชว์ที่มีเอริกเป็นแขกรับเชิญเพื่อสัมภาษณ์หนังที่เขากำลังจะรีเมคขึ้นมาใหม่หลังจากปั้นเวโรนิก้าให้ดังชั่วข้ามคืนมาแล้วต่อมาพิธีกรเนี่ยก็ถามกับเอริกถึงความสัมพันธ์กับเวโรนิก้าที่มีข่าวซุบซิบมากมายแต่ว่าเขาเนี่ยก็อ้ำอึ้งที่จะพูดโดยตอบเพียงแค่ว่าทั้งสองคนน่ะสนิทกันมากและเวโรนิก้าเนี่ยก็เป็นผู้หญิงที่พิเศษกว่าคนอื่นทำให้เธอเนี่ยสาบน้ำดื่มที่วางอยู่บนโต๊ะและเมื่อเอริกดื่มเข้าไปก็ทำให้ออกมาเป็นโคลนสีดำนั่นก็เป็นเพราะว่าภาพที่เวโรนิก้าบาดเจ็บในตอนเด็กนั้นมันก็เป็นฝีมือของเอริกที่ย่ำยีเธอจนกลายเป็นแผลในใจนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อเวโรนิก้าตื่นขึ้นมาก็อ้วกออกมาเป็นโคลนสีดำและก็ยังสังเกตว่าเนื้อตัวเนี่ยเลอะไปด้วยโคลนเลยทำให้เธอได้รู้ว่าเริ่มได้รับพลังพิเศษของแม่มดที่แฝงอยู่ในธรรมชาติมาแล้วหลังจากนั้นเธอเนี่ยก็ไปที่รีสอร์ทเพื่อทำกิจกรรมวาดรูปและก็นำเอาผลงานที่วาดไปเมื่อวานให้แต่ละคนอธิบายซึ่งเวโรนิก้าเนี่ยก็บอกว่าเธอได้วาดไปตามความรู้สึกต่อมาก็มีคนถามว่าแล้วตัวอักษรบนภาพน่ะแปลว่าอะไรซึ่งเธอก็ไม่รู้เหมือนกันผู้หญิงที่นั่งข้างๆเนี่ยก็เลยบอกว่ามันเป็นภาษาเกลิกอีออนของประเทศสกอตแลนด์ที่แปลว่าลูกสาวผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็เลยถามเวโรนิก้าว่าเขียนคำนี้เพราะว่าคิดถึงลูกอย่างนั้นเหรอเธอเลยตอบว่าตัวของเธอไม่มีลูกหรอกเพราะว่าเธอเกลียดเด็กต่อมาผู้ชายที่นั่งข้างๆเนี่ยก็ได้พูดแทรกเกี่ยวกับการแสดงของเธอเวโรนิก้าที่โกรธมากเนี่ยก็เลยสาปเขาจนไฟลุกที่มือหลังจากเวโรนิก้ากับเดซี่ใช้เวลาอยู่ร่วมกันที่กระท่อมมาสักพักหนึ่งก็ทำให้เดซี่เข้าใจเวโรนิก้ามากขึ้นจนอคติต่างๆได้หายไปและก็ในคืนนั้นเดซี่เนี่ยก็ยังขออนุญาตไปเที่ยวที่บาร์ในหมู่บ้านเพื่อต้องการใช้ ไวไฟ ซึ่งเวโรนิก้าเนี่ยก็อนุญาตในขณะที่เดซี่นั่งเล่นมือถืออยู่เพื่อดูข่าวคราวโอเว่นเนี่ยก็เข้ามาทักและก็เลี้ยงเครื่องดื่มเธอเนี่ยก็เลยกระดกทีเดียวหมดแก้วแล้วก็ขอตัวกลับโดยบอกว่าออกมานานแล้วแต่ว่าเขาเนี่ยก็ยังยื้อเธอไว้และก็ชวนไปดิสโก้ร้านข้างๆที่นั่นเขาก็นำอะไรบางอย่างมาให้กับเดซี่กินซึ่งเธอเนี่ยก็รู้สึกเคลิบเคลิ้มและก็มีความสุขมากทางฝั่งของเวโรนิก้าเนี่ยกำลังหลับอยู่และร่างของเธอเนี่ยก็ลอยขึ้นออกจากเตียงพร้อมกับเขม่าวไฟที่ลอยอยู่นอกบ้านหลังจากนั้นเธอเนี่ยก็เดินเข้าไปในป่าขณะเดียวกันเดซี่ก็พยายามตั้งสติและก็ขอตัวกลับเมื่อออกมาด้านนอกได้ก็พบว่ามีเขม่าวลอยเต็มไปหมดโอเว่นเนี่ยก็เลยบอกว่ามันเนี่ยคือขนแม่มดซึ่งก็เป็นเขม่าวขี้เถ้าจากการเผาไฟโอเว่นพยายามรั้งตัวเดซี่ไว้เพื่อหวังจะมีอะไรด้วยแต่เมื่อเธอยืนยันว่าจะกลับเขาเนี่ยก็เลยไปส่งแต่ว่าระหว่างทางเขากลับพยายามจะขืนใจเธอแต่เวโรนิก้าที่อยู่แถวนั้นเนี่ยก็ได้ให้โคลนไหลไปหาเขา ซึ่งสุดท้ายโอเว่นเนี่ยก็โดนโคลนดูดหายไปในดินเช้าวันต่อมาเดซี่เนี่ยก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาในกระท่อมแบบงงๆเพราะจำไม่ได้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นเมื่อวานและกลับมาได้ยังไงและก็ยังพบว่าเวโรนิก้าเนี่ยไม่ได้อยู่ในห้องด้วยแต่ไปนอนอยู่นอกสนามหญ้าหน้าบ้านและเมื่อเธอเข้าไปปลุกเวโรนิก้าเนี่ยก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับบอกว่าความเจ็บปวดที่มีเนี่ยหายไปหมดแล้วเพราะพื้นดินเนี่ยได้มอบพลังพิเศษให้ต่อมาเดซี่ก็พาเวโรนิก้าเนี่ยเข้าไปพักผ่อนในกระท่อมและก็พยายามจะเกลี้ยกล่อมให้ไปหาหมอแต่เวโรนิก้าเนี่ยก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นอะไรและก็ได้ถอดสร้อยคอที่เป็นของรักของเธอเนี่ยให้ถึงแม้เดซี่จะไม่อยากรับเพราะรู้ว่าสร้อยเส้นนี้เนี่ยเป็นของที่ตกทอดมาจากแม่ของเธอแต่เวโรนิก้าเนี่ยก็บอกว่ายังไงก็ต้องการจะให้เพราะมันเป็นตัวแทนของความรักที่แม่ส่งต่อให้กับลูกสาวและเมื่อเดซี่เนี่ยได้สวมมันเวโรนิก้าเนี่ยก็เลยไล่เธอไปและก็อยากกลับมาอีกเพราะเธอรู้ล่วงหน้าว่าเย็นวันนี้น่ะจะต้องมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นและก็ไม่อยากจะให้เดซี่เนี่ยรับรู้เรื่องราวหรือว่ามีอันตรายไปด้วยจนทำให้เดซี่เนี่ยงงและก็ยังเสียใจแต่ว่าเธอเนี่ยก็ต้องทำตามเพราะมันคือคำสั่งของเจ้านายที่ไล่ออกขณะที่เดซี่เนี่ยเดินออกมาก็เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งผ่านมาพอดีก็เลยให้เธอเนี่ยไปส่งที่สถานีรถไฟแต่ผู้หญิงคนนั้นน่ะกลับมอบรถเก่าๆที่ใช้ไม่ได้น่ะให้เดซี่เนี่ยก็เลยขับออกไปพร้อมกับร้องไห้ไม่หยุดทางฝั่งของเวโรนิก้าก็รับรู้ว่าเดซี่น่ะไปแล้วเธอก็เลยถอดเสื้อผ้าแล้วก็ส่องกระจกก่อนจะพบว่าแผลจากการผ่าตัดหน้าอกของเธอได้หายไปแล้วหลังจากนั้นเธอเนี่ยก็แต่งหน้าแต่งตัวสวยเหมือนเดิมเพื่อจะรอคอยเวลาสำคัญบางอย่างและเย็นวันนั้นกลุ่มคนที่รีสอร์ทก็ได้จุดกองไฟขนาดใหญ่เพื่อจะมาเฉลิมฉลองชัยชนะเหนือแม่มดตามประเพณีที่สืบทอดกันมาเวโรนิก้าเนี่ยก็เลยถอดวิญญาณไปที่กองไฟพร้อมกับโยนเสื้อใส่ซึ่งนอกจากจะช่วยปลดปล่อยวิญญาณของเธอให้เป็นอิสระจากพื้นดินแล้วก็ยังช่วยปลดปล่อยวิญญาณแม่มดที่ยังวนเวียนที่นั่นได้ด้วยทางฝั่งของเอริกที่กำลังนั่งดื่มอยู่เวโรนิก้าเนี่ยก็ได้ไปหาและก็ปรากฏตัวให้เห็นเขาเนี่ยก็เลยถามว่าต้องการอะไรเธอเนี่ยก็เลยบอกว่าต้องการจะเปิดเผยความจริงกับสังคมให้รับรู้ว่าเขาจะทำอะไรกับเธอไว้บ้างเพื่อที่เด็กคนอื่นจะได้ไม่ต้องตกเป็นเหยื่อเขาจากหนังที่กำลังจะสร้างเอริกก็เลยใช้ขวดเหล้าหนาฟาดไปที่หัวของเธอทำให้ร่างกายของเธอน่ะสลายกลายเป็นแม่มดพุ่งไปพุ่งมาหลังจากนั้นเวโรนิก้าในวัยสิบสามปีเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นโดยที่มีขนแม่มดน่ะวนรอบกายเอริกเนี่ยก็ตกใจกลัวเป็นอย่างมากและพยายามจะถอยหนีออกไปแต่ว่าขนแม่มดเนี่ยก็ได้พุ่งใส่เขาจนเขาตกไปที่ชั้นล่างและก็ตายคาที่ซึ่งการที่เวโรนิก้าได้แก้แค้นสมใจเลยทำให้เธอน่ะตัดสินใจจะเหลือไว้เพียงวิญญาณโดยปล่อยให้ร่างกายของเธอน่ะสลายไปบนกองขนแม่มดทางฝั่งของเดซี่น่ะรู้สึกเป็นห่วงเวโรนิก้ามากก็เลยกลับไปที่กระท่อมเมื่อเธอมองผ่านหน้าต่างน่ะก็พบว่าเวโรนิก้าน่ะนอนนิ่งโดยที่มีขนแม่มดน่ะปกคลุมเต็มไปหมดเธอก็เลยรีบทุบกระจกน่ะเข้าไปดูแล้วก็พบว่าเวโรนิก้าแม้เธอจะมีลมหายใจอยู่แต่ว่าก็ไม่รู้สึกตัวเพราะวิญญาณของเธอได้มุ่งไปอยู่กับธรรมชาติในป่าแล้วเดซี่เนี่ยก็เลยอุ้มเธอขึ้นรถเพื่อจะพาไปหาหมอแต่ว่าระหว่างทางเวโรนิก้าเนี่ยก็ฟื้นขึ้นมาเพราะว่าการกลับมาด้วยความรักของเดซี่หลังจากนั้นหน้าจอโทรศัพท์ของเดซี่เนี่ยก็ได้แจ้งเตือนขึ้นมาเมื่อเปิดดูเนี่ยก็เจอกับข่าวของเอริกที่ตายจากการฆ่าตัวตายหลังจากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็ขึ้นรถไฟเพื่อจะกลับลอนดอนในความสัมพันธ์ของเดซี่กับเวโรนิก้านั้นก็ดูเหมือนจะกลายเป็นความรักของแม่กับลูกไปแล้วและเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงและเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างก็ลองมาคุยกันได้นะสำหรับผมนะครับนี่คือหนังเรื่องหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะความน่ากลัวความสยองขวัญนะครับมันไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับมันจะไปทางแนว mystery ลึกลับ ซับซ้อน และก็มีความเป็น thriller บวกกับดราม่าเนี่ยเข้ามานะครับ ซึ่งไม่ได้มีผีไม่ได้มีปีศาจตุ้งแช่อะไรมากมาย แต่ว่าสิ่งที่หนังมันเน้นก็คือเรื่องราวนะครับ เนื้อเรื่องของมันดีมากๆ มันเป็นการสะท้อนสังคมอย่างหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับการถูกกระทำว่าวงการของดาราฮอลลีวูดหรือวงการทั่วๆไปนะครับ มันไม่ได้ใสสะอาดอย่างที่เราคิด มันในเบื้องหลังที่น่ากลัว มันในเบื้องหลังที่ซับซ้อน และบางคนเนี่ยก็เจอกับเรื่องเจ็บปวดมามากมาย ซึ่งก็เหมือนกับตัวละครหลักของเรื่องนี้นะครับที่เธอเนี่ยเจอกระทำมากๆตั้งแต่ช่วงเด็ก ซึ่งเธอนะครับก็รับกับเรื่องนี้ไม่ได้ จนเธอต้องทำอะไรบางอย่าง พร้อมกับตัวหนังนะครับมีการพูดถึงตำนานแม่มด และก็เอามาผนวกกับตัวละครหลักของเรื่องนี้ และทำให้เรื่องราวนะครับมันสื่อออกมาได้ดีมากๆ และสุดท้ายนะครับเรื่องนี้ก็ทำคะแนนจากเว็บไซต์ ไอ เอ็ม ดี บี ไปได้ ห้าจุดห้า คะแนน ส่วนทางฝั่งมะเขือเน่านะครับได้ไป แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์และหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ ถ้าหากใครที่อยากชมสปอยมังงะ ตอนนี้อ้วนน้อยซอยสองกลับมาแล้วนะครับ เป็นช่องที่จะรวบรวมมังงะสนุกสนุกๆโหดสยองขวัญ ดิบ เถื่อน และไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อน เพราะการ return กลับมาในครั้งนี้ มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิม และไม่ใช่มังงะภาพขาวดำ มันคือมังงะภาพสี ที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่ เพื่อจะให้เพื่อนๆและก็น้องๆนั้น ได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้น ถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง